ค่ะก็ขอแนะนำให้พี่แนะนำตัวกับทางเรานิดนึงนะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่แผนกไหน
อ่าชื่อมาลัยนะคะตันทรังสีนะคะอยู่ส่วนบริการบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะถามว่าความรู้สึกก่อนที่จะเข้า session เนี้ยค่ะเอ่อก่อนจะเข้าพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วคือคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือใช้ในชีวิตในในในการงานอย่างเดียวส่วนมากแล้วไม่ค่อยได้เข้าข้อมูลอื่นๆนอกเหนือจากนี้ แล้วก็เออก็มีความกลัวส่วนหนึ่งว่าไม่กล้าจะใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรนะเพราะว่าจากการที่มี forward forward mail เตือนว่าเอ้ยมันมีการล้วงข้อมูลอะไรเงี้ยก็จะไม่กล้าทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่เป็นความลับเลยส่วนมากจะทำงานบริษัทอย่างอย่างเดียวค่ะ
แล้วแล้วหลังจากที่ได้เข้ามารับข้อมูลแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะหลังจาก
ก็เป็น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 สิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าถึงเราจะไม่จะไม่ได้ทำข้อมูลตรงนั้นแต่ว่าที่บ้านหรือครอบครัวเนี่ย แล้วก็เอ่อส่วนรวมแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนจะใช้มันเป็นการป้องกันที่ที่ดีมากเลยทีเดียวแหละเพราะว่าถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยก็คือจะจะถูกถูกขโมยข้อมูลแล้วจะถูกเอ่อดำเนินคดีโดยที่ไม่รู้ตัวเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้จริงๆยอมรับว่าเป็นไปได้จริงๆค่ะ
แล้วคำถามสุดท้ายนะคะถ้ามีโอกาสได้กลับมาจัด งานแบบนี้อีกคุณพี่สนใจอยากจะเข้ามาร่วมหรือเปล่าคะ
ก็ก็สนใจนะคะเป็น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 อันนั้นที่ดีแล้วอยากเชิญชวนคนที่ไม่ไม่ค่อยมีความรู้กับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์เป็นอย่างเดียวแต่ไม่รู้กฎระเบียบเกี่ยวกับมันเนี่ยควรจะมาฟังควรจะมาฟังอย่างยิ่งเลยเพื่อที่จะได้เอาไปป้องกันตัวเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ลูกด้วยค่ะ
ชอบชอบโชว์ไหนของเรามากที่สุดอะครับตื่นเต้นที่สุดเลย
ชอบโชว์เหรอ ก็เอ่อตรงที่ที่อะไรนะที่เข้าไปอีเมลแล้วก็ forward แล้วก็ให้เพื่อนๆอะไรนะถูกขโมยถูกขโมย เอ่อ password แล้วก็ไปส่งเงินให้ ให้คนอื่นมาส่งเงินให้อย่างเงี้ยนี่คือป้องกันการสูญเสียที่ดีที่สุดเลย ค่ะค่ะค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ